เอาละครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ปราสาท วัดสระกำแพงใหญ่ อันนี้เป็นหนึ่งวัด ที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงปู่เครื่องนะครับ แล้วก็ภายในวัดเนี่ยเขาก็จะมีโบราณสถาน นะครับ เก่าแก่มากๆเลย ก็เป็นปราสาทที่ มีลักษณะคล้ายๆกับ ปราสาทเมืองศรีเหมือนกันนะครับ เป็นศิลปะของขอมโบราณ นะครับ อันนี้เรามาเที่ยวทางวัดมาขอพรแล้วก็มาชมสถานที่ประวัติศาสตร์กันด้วย สมัยก่อนเนี่ยผมเคยไปวัดนี้แล้วนะครับ แต่แต่สมัยก่อนนั้นน่ะอยู่น่าจะช่วงราวๆประมาณเกือบสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ผมไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัดที่เนี่ยครับเขาได้พัฒนานะครับ มีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็สวยงามตรงปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาขอเล่านะครับในส่วนของตัวปราสาทบ้างนะครับ ปราสาทเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ เขาจะ สร้างด้วยอิฐบล็อกนะครับ ซึ่งอิฐบล็อกตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะฮะ ในส่วนของกลางสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็จะมีช่องมีรูเอาไว้นะครับ ซึ่งรูตรงเนี้ยนะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ คนโบราณเนี่ยเขาก็จะ ใช้วิธีการร้อยร้อยตรงรูเนี่ยครับในการขนย้ายนะนะครับ ขนย้ายเนี่ยเขาอาจจะใช้วิธีการลากมาโดยสัตว์ใหญ่นะครับ อย่างเช่นช้างนะฮะเขาก็จะลากอิฐก้อนเนี่ยนะครับมานะครับ มาถึงที่จุดบริเวณที่เขาต้องการที่จะสร้างปราสาทนะครับ พอเวลามาถึงที่ปราสาทแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีการใช้ลอกนะครับในการยก ยกอ่าก้อน ก้อนหินสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับ มากองรวมกันนะครับ แล้วก็ตรงรูตรงเนี้ยนะครับก็ยังมีประโยชน์อีกนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะนำรูตรงเนี้ยนะครับ มาใช้เสียบกับเป็นอาจจะเป็นเสานะครับทำให้ ให้ปราสาทตรงเนี้ยนะครับ มันถูกยึดแน่นโดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการฉาบปูนนะครับ ในสมัยก่อนนะ นะครับ ในสมัยก่อนก็มีวัตถุดิบแค่ไหนนะครับ ก็ใช้แค่นั้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูในตัวปราสาทเนี่ยครับ ก็จะมีศิลาจารึกเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นศิลาจารึกโบราณ นะครับ ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ก็ถูก ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ ก็หลายพันปีแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ได้มีการขึ้นทะเบียนนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ กับกรมศิลปากรนะครับ ย้อนไปในอดีตนะครับ สมัยเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ตรงโบราณสถานนะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ตรงเนี้ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ก็มีวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ โดยที่มีพระเกจิอาจารย์ที่ดังนะครับ เป็นหลวงปู่เครื่องนะครับ ทีนี้ถ้าย้อนอดีตไป เมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เขาก็จะมีต้นต้นโพอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งใต้ต้นโพเนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็น เวทีมวยนะครับเวทีมวยก็ ชาวบ้านต่างจังหวัดในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมาดูมวยกันนะครับใต้ใต้ต้นโพนะครับตรงข้างปราสาท นะครับสระกำแพงใหญ่นะ แล้วก็จะมีเวทีมวยนะครับก็มีชาวบ้านกันมาเยอะแยะนะครับก็จะมาดูมวยที่ตรงนี้นะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ในพื้นที่รอบๆเนี่ยก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนา นะครับดังนั้นเนี่ย สถานที่จัดงานมหรสพอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาจัดกันที่วัดนะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งการเดินทางเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสตาร์ทจาก กรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ปราสาทปราสาทกำแพงใหญ่นะครับก็ ขับน่าจะใช้ เวลาประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับในการเดินทางมานะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้กลับมาที่ ปราสาทสระกำแพงใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มาเห็น ความสวยสดงดงามนะครับแล้วก็โบราณสถานที่ เขาเก็บดูแลรักษาไว้อย่างดีมากๆนะครับ